วัว วัวนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูมนนะคะ
อีไหน
วันนี้จะมานำเสนอในทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษานะคะ วันนี้ก็จะมาใน ทักษะการฝึกมองนะคะ การฝึกมองก็เป็นการฝึกมองสบตาวัตถุต่างๆ หรือสื่อที่เรานำมาเสนอนะคะ เพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะฝึกพูดสำหรับเด็กที่มีปัญหาในการพูดนะคะ
เอาวัว
ซึ่งสื่อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็จะเป็นโมเดลรูปสัตว์นะคะ
เอาวัวมา
ที่น้องถืออยู่นะคะ หรือว่าจะเป็นสื่อ แอบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะเห็น ตุ๊กตาผ้านะคะ
เอ๋ ทำแต่
หรือว่าจะเป็นตุ๊กตาที่มีเสียงเป็นโมเดลรูปสัตว์นะคะ
เอามานะ
แล้วก็อาจจะเป็นภาพ
มา
สัตว์ที่จะเป็นรูปไม้ที่ว่าลง
มามา
พิมพ์ลงในแผ่นไม้นะคะแล้วก็จะเป็นอ่าจะเป็น รูปสัตว์นะคะ ที่เป็นเล็กๆสามารถหยิบจับได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกนะคะ
จะอี
น้องเจ้านายอันนี้ตัวอะไรเอ่ย
จะ อี
ตัวอะไรคะ
จะ อี
ตัวอะไรครับ
อูปะอี
ชีชีนี่เต้านมวัว
อูตะอี
วัว
อูตะอี
นะคะอ่ะอันนี้มองอะไรเอ่ย ตัวอะไรครับ ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร มอง
เอ้ยเอ้
เห็นไหมคะอันนี้ก็จะเป็นการฝึกการมองนะคะ
ย
ฝึกมองด้านซ้าย
ยะ อินไน
ด้านขวานะคะ
ไน อินไน
ตัวอะไรเอ่ย หมา
โต โต
อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร ฝึกมองด้านบนและก็ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นนำเสียงเขาก็จะ สนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็สร้างสมาธิในการฝึกด้วยนะคะ อะไรเอ่
อ่ะ
ย อันนี้ตัวอะไร อุ้ย ตัวอะไรเอ่ย
อืม
อู้อู้อู้ชอบวัวมากนะคะ
อ้าว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่การฝึกการมองโดยการใช้โมเดลสัตว์นะคะที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไปนะคะเป็นการฝึกกระตุ้นสร้างสมาธิให้เด็กเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองที่นำไปฝึกต่อบุตรหลานที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ครูมนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เออ